อ่ะ สวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของพ่อวิชัยกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ 1 เมษา 2568 งวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่ง ให้วิ่งสองตัวเดียวเอา ว่างวด ให้วิ่งสองตัวเดียวเนาะพ่อ
ไปวิ่งแค่ไหนไม่ให้แค่นั้น
โอ้ แต่ว่าจับคู่ได้ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังแม่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเฮียน
25
อันเฮียนปูกระเบื้องอยู่บ่ หันแต่ปูสาดก็ได้
25 กับสองหยังเขาจับให้
อันเด้
เออ 29
29 25 28 นี่ มันขาดแต่สาม
มันออกสอง มัน 23 มันรวมกันเลยไปจับ
ครับ นี่เลยเลขวิ่งเข้าสอง สองตัวเดียว
นั่นล่ะก็บ่ให้เล่น บ่ล่างให้เล่นล่างหลาย บนบ่ให้เล่นหลาย
เลขวิ่งเข้าสอง
นี่บ่หนังสือ
ครับ <coughs> เลขวิ่ง เลขวิ่งบ่หลุดก็โอเคอยู่
ก็โอเค
เลขวิ่งบ่หลุด แต่ว่าจับคู่เสียดายเนาะพ่อเนาะ 25 นี่
ออกสอง ออก 32 เฉย
มีฮอดบักมี่บักขามหวานก็มีมาบัดนี้ <coughs> เอา ได้ยินเสียงเคียง ได้ยิน อันไหนก่อนแม่
เขาเฮ็ดได้
หนังสือของเพิ่น
มันมี 30 กับ 07
โอ้ ครับ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว ผมเขียนวันที่ก่อน
เจ้ามีหยังแล้ว เฮาบ่ได้เอาหนังสือมาเป็นอย่างนี้ เฮาก็เบิ่งไปซื้อหนังสือก็ได้
เนาะ
เนี่ย ก็มาเขียนอยู่สิแหละ เดี๋ยวมันเป็นขนมงัวเป็นบ่
<laughs> มันเขียวน้ำกลนคือดองงัวเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> โอ้ มันสิออกน้ำกลนคือน้องงัวนี่ ตัวใดเนาะสิออกน้ำกลนขึ้น
ไปแล้วเฮาเฮ็ดได้ว่า มันเป็น
อันนี้ อันงวดนี้มัน
อันบนน่ะมันเป็น 30 กับ 07
โอ้ บน เดี๋ยว บน
เป็นล่างก็ได้
บนนี่วิ่งตัวใดพ่อนี่ วิ่ง 3 บ่
วิ่ง 0
บนวิ่ง 0 จับคู่ 30 บ่พ่อ
30 กับ 07
30
กับ 07
0
ครับเอา
ครับ กลับเอาครับ พ่อจับให้สองคู่นี่บ่
เท่านั้น
บน
ล่าง 14 กับ 10 โอ้ 15 กับ 17 18
ล่าง
15 กับ 18
อันล่างนี่พ่อให้วิ่งตัวใด
วิ่ง 1 วิ่ง 1
ล่างวิ่ง 1
15 กับ 18 หนัก 18
15 18
15 18
โอ้ย โทษครับ
แค่นั้น
บ่หลายเนาะพ่อ
บ่
ให้บ่
บ่เกินนี้
บ่เกินนี่ ให้หลายก็บ่มี
หลาย
เงินสิซื้อเนาะพ่อเนาะ ส่วนบนนี่พ่อมักตัวใดหลายนี่
ก็ยังว่าให้วิ่ง 0 เอาเจ้าแต่สิมัก
โอ้ แล้วแต่สิมัก ก็สองคู่เนาะพ่อ
มีสองคู่
เลขสองคู่หนึ่ง
ตัว 30 กับตัว 07 นี่ เขาบอกก็ได้
แม่นบนกับบนล่างไปกลับล่ะ เลขบ่หลายคู่
มาในเลขนี่นี่ ให้มันเข้าตัว 29 นี่ มันผิดนี่ มันเฮ็ดมาแล้วมันสั่น หนังสือซึ่งกูจะไปเสียมัน หนังสือก็เขางามๆ นี่ หนังสือก็
สู้เลขพ่อบ่ได้ดอก หลุดยาก เลขวิ่งก็หลุดยาก
หลุดยากอยู่
หลุดยากเลขวิ่ง สายวิ่งสายแล่น
<laughs>
แม่นบ่พ่อ บ่ผิดหวัง เลขวิ่งแม่นก็โอเค
เบิ่งหม่องใดก็ซ่างบาดนี้ เบิ่งตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เท่านั้นเอง มันเข้ากับเฮา
เอามาเทียบใส่กันเบิ่ง
เอาเทียบกันเบิ่ง กับเบิ่งตัวทางหลังตัวนี้ ทางหลังนี่ บ่ได้เบิ่งหลายเด้ มาหนึ่งซื้อตัว 8 ซื้อตัว 83 หลักไว้ก็สิ แต่ว่าผิด แต่ว่า
โอ้ เลขตัวนี้สิบ่มาซะบ่ คือซ้นกันหลายแท้
นี่ ตัวนี้มันซ้นนี่
ตัวใดมาซ้นกันหลาย
ตัว 30
นี่ นี่มันซ้นกันหลายนี่
ตัว 30 กับตัว 07
30 นี่แม่ แม่ 30 ไปเอาไว้โลดอย่าว่าเด้อ คันบ่ถืกก็อย่าว่า
เอ้า
ของพ่อแต้มก็ 30 ตัวเดียว
เขาเฮ็ด เน้นให้ เอาไหม เขาเฮ็ดเอาไหม เขาก็เฮ็ดคือเก่าเฮา
ครับ บาดนี้
ศูนย์อยู่กับศูนย์อยู่เท่านี้
บาดนี้ของพ่อจ้ำใจดีเพิ่นก็เพิ่นเน้น30เลยดิ
เดี๋ยวนี้
เลขเพิ่นก็เน้นให้63งวดมื้อนึงหั่นเข้า63เพิ่นนี่
เฮาก็เล่นตัวนั้นน่ะแต่มันซื้อบ่ได้
เออ
กันเบิด
เบิ่งบัดนี้
ตัวนี้
อันถ้าเบิ่งเลข30งวดนี้โลดบัดนี้
เออเออเออตัวหนึงนี่
อันพ่อคันบ่ไปซื้อไว้นี่บ่ได้เด้นี่
ได้
ของขี้กัน
30
แม่นเพราะว่ามันมาแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ มันมาหลายอาจารย์นะ
มันสิแห้งสิค่อยก็เลี้ยงมันดอกนี่สิมันก็เล่นศูนย์ไว้เห็นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็เล่นศูนย์นี่
นั่นเห็นบ่0กับ3เห็นบ่
ตัวศูนย์กับสามนั่นเทียบมากันนี่พี่ตัวของมัน
นั่นเห็นบ่บนวิ่ง0 30 07พ่อเพิ่นว่า
07นี่
ครับนั่นเห็นบ่พ่อเพิ่นว่ากลับนำเด้อพี่น้องมันคือมาตรงกันคักแท้
570นี่
มาตรงกันคักแท้
จากเรื่องของเฮ็ดให้ซั่น
ล่างวิ่ง1 15 18พ่อเพิ่นว่ากลับนำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวด้วยนั่นพ่อเพิ่นว่ากลับเอา มักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน
มันก็ถือคุยงวดแต่ว่ามันบ่ได้เงินเขากันเบิดเด็กนี่ย้ายสู้ไปซื้อคนหูนี่จังได๋
อืมเอาขาประจำก็เจ้าก็สิบ่แบ่งให้บ่
กันอยู่
แม่ค่ะกินเลยเต็มเลย
ฮะ
เต็มแล้วก็แล้วดิบ่เขาบ่ให้ดิหันเชื่อว่าผู้นั้นซื้อผู้นี้ซื้อ
เจ้านี่ได้อยู่เต็มอยู่
หันเต็ม30,000สิเขาก็เศร้า
โอ้
เออ
เราซื้อแต่เย็นนี่ได้อยู่
ครับ
กันเขาก็ว่า
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาจัดลอตเตอรี่กันล่ะ
จับลอตเตอรี่เอา
เนาะพ่อ
อืม
แต่พ่อเพิ่นยังซื้อแต่ลอตเตอรี่เห็นบ่
แต่ซื้ออยู่
ยามใดยามใดมายามใดซื้อแต่ลอตเตอรี่พ่อเพิ่น
ซื้อยาก
แม่นลอตเตอรี่มันจะง่าย
ลอตเตอรี่ยังไง
บ่มีเลขกันลอตเตอรี่นั่นน่ะ
เลขที่บ่มีเดียวนี่ตัว70นี่มาแห้งกว่าตัว30เลย
โอ้30นี่บ่มันตรงหลาย มันตรงหลายเจ้าล่ะ
ตรงไหนเจ้า
ตรงหลายเจ้าล่ะ
อืม
30น่ะ30 03น่ะ
ตัวร่องเฮานี่มี90ตัวเดียวดิ
อืม
โอ้มี09ตัวเดียวดิครับตัวร่องนี่
โอ้เป็นตัวรองซื้อแต่ว่า
ว่าวันหนึ่งหันตัวร่องมันเป็น83
อืมตัวรองอะ
แล้วมันเป็น83บัตรมันเลยเป็น63
โอ้งวดนี้เพราะว่าตัวรองนี่สิเป็น
ตัวร่องมันเป็น09
09
90เนี่ย
แต่ว่าบ่
ของมัน
ก็แต่ว่าบ่เขียนลงเนาะพ่อเนาะ
บ่
เพราะว่าเพิ่นสิหมดเงินนำเพิ่นนี่หมดหลาย
แล้วมันจะบ่หลายบ่สิ
แม่น
บานนี่ตัวร่องเป็นสั้นบานนี่
พ่อเพิ่นว่าเป็นตัวรองได้อพี่น้องเด้อ9009
นี่ตัวนี้ได้มากมันไปดิ
ครับ
ตัวนี้ไปตัวนี้ไปล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ใส่ตัว0770แน่นๆด้วย
โอ้พ่อมัก7007
ว่ามันมักเขาเห็นแล้วนี่มันเป็นตัวนี้
ครับ อืม
ตั้งสีตัวนี้มาสองตัวนี้ว่าขาดจักเสียว่าตัวหนึงตัวหนึงมา
โอ้
มันเป็นกันนี่ บ่มันโว้ดิ
ครับ
กับเฮาเฮ็ดมันคือเข้ากับแมงกับแท้ ระวังที่
แม่นอยู่ พ่อเพิ่นบ่มักเล่นเลขหลายตัว พ่อเพิ่นซื้อเลขหน่อยตัวหน่อยคู่ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อหลวงซื้อหลาย ซื้อเทื่อละใบสองใบพอได้ฟัง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กันครับ คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน
คือเก่า
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
หลายครับ ที่นี่เลยนี่
ได้ครับ
บาดนี้มาถือตัวนี้ ถือตัวนี้ปั๊บ เฮาสอง ไปเฮามาใส่ตัวนี้ เฮาก็ตัวอื่นใส่
เนาะ แม่นอยู่
เออ บาดนี้ ตัวนั้น นี่ เฮาเล่นตัว 83 ออกตัว 63 เฉยเลย
อ๋อ
เออ มันถือมาสามตัวนี่
โอ้ มันก็เข้าอยู่
มันตัว 563 นี่มันเข้ากันเลย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม